มาถึงแล้วจ้านะฮะเตรียมเฮ็ดโรงทานพี่น้องจ๋านะฮะองค์กรนะฮะภายใต้องค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดาป๊าดคนหลายหลายจะได้จะไปต่ำท่านละบักฮงผู้เจ้าเอ้ยโพดโพดดีใจหลายครั้งหนึ่งได้มาเฮ็ดผู้เจ้าจ๋าโอ้พี่น้องสระแก้วผู้เจ้าขาเรามาทำส้มตำกับพี่รำยองเนาะแล้วก็ส่วนสมหญิงก็เป็นลูกชิ้นทอดนะคะได้แรงสนับสนุนมาจากแม่ฮักทางฟินแลนด์นะแม่ฝนฟินแลนด์แล้วก็เจ้าของแบรนด์ก๋วยจับรักยิ้มหมู่เจ้าขาก๋วยจับญวนพี่น้องเห็นมาพูนนะ พี่น้องเพิ่นกำลังเดินทางมาเศร้าชายแดนสระแก้วนะฮะอยู่ในภายใต้องค์กรการทำดีของพี่บุ๋มปนัดดาผู้เจ้าขาโอ้ยดีใจนะฮะดีใจมากๆเป็นบุญมากๆที่ได้มาพี่น้องจ๋า โอ้ยยินดีนำได้ผู้ใดเห็นคลิปเป็นอย่างอย่าลืมกดไลค์นะฮะคอมเมนต์ให้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะตอนนี้เราไปขนของลงก่อนนะจ๊ะ ขนมจีนแม่เอ๋ยเนาะเต็มอัญญะเลยจ้าอันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นลูกชิ้นของเรานะกำลังเตรียมอยู่นะฮะแม่ครัวก็ขมักเขม้นเนาะ ย้ายเข้ามาอยู่ข้างในกันแล้วมาใกล้ๆศิลปินดาราเนาะ พี่บุ๋มให้เข้ามาข้างในเพราะว่าเดี๋ยวไปอยู่ข้างนอกคนจะเห็นบ่เห็นพี่บุ๋มบ่แม่เนาะ ไปอยู่ข้างนอกคนจะไม่เข้ามาฟังนะฮะการพูดการจาต่างๆนานาโอ้คนเยอะแม่นะฮะสาธุบุญด้วยเด้อนี่ร้านลูกชิ้นของสมหญิงนะฮะเรากำลังเตรียมแล้วนะฮะอยู่ในหน้างานเลยใกล้ชิดติดขอบบอกว่าประชาชนเยอะมากน้องโบนัสแกมมี่จ้า อันนี้เป็นติดกันเลยนะฮะร้านส้มตำของพี่รำยองหนองหินห่าว เบิ่งแน่ผู้เจ้า ปาดคนทำส้มตำสวยๆ ปาดเบิ่งบักพริกผู้เจ้าขา น่ากินมากเลย ร้อนมากใช่ไหม ร้อนจริงๆคนเยอะแม่ โอ้พี่น้องประชาชนชาวสระแก้วบ่ได้เต็มอัดยัดมาหลายคักหลายแน่ดีใจหลายดอกเขาเจ้าก็มารอพี่บุ๋มปนัดดามาเบิ่งพุ่นอ่ะเริ่มต่อแถวเลยพี่น้องคะไอศครีม โอ้ยทาต่ำแม่มูเจ้าคะอาจารย์เดชาพุ่นน่ะ เจ้าของค่ายเพลง มรดกอีสานเรคคอร์ดเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ตำบักหุ่งเองโปกๆเลยจ้ะ เตรียม ดูฉันในช่อง7ได้เลย <laughs> ก็สวยกันหยังโอ้โหสงสารแม่ครัวจังเลยแม่ครัวท้องโตร้อนเหงื่อไหลซบเลย แม่โอ้ยพุทธบรรยากาศนะฮะภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆขอบคุณมากๆนะฮะโอ้โห
เธอคนเดียวคือเสียงของหัวใจอยากบอกรักสักครั้งเป็นแสนล้านครั้ง บอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
พี่บุ๋มน่ารักมากบุ๋มป ปนัดดาบางเนี่ยขึ้นไปจอยบนเวที โอ้ยฟอนเบิ่งมา หยิบได้เลยหยิบได้เลย สาธุสาธุ โอ้ยแม่เอ้ยดีใจหลาย นะฮะจะไม่มีเวลาถ่ายคลิปให้ดูแล้วเด้อบุเจ้าเอ้ย บรรยากาศ โอ้ยหมุนอุ้ยปุ้ยทำไม่ทันค่ะ โต๊ะลูกชิ้นเราไม่ธรรมดานะฮะแจกไปทอดไปเมื่อเดือนมีแต่ดาราศิลปินนะอันนี้พี่เอมมี่แม็กซิมนะฮะเราถ่ายรูปแล้วพี่เอมมี่แม็กซิมค่ะ ถัดไปก็น้องเชนเดอะสตาร์แล้วก็พี่ลำยองดองอินฮาวและอีกน้องๆหลายๆคนทายบ่ถือว่าพี่ไดแนนหลงโคตรผู้เจ้านะฮะขอบคุณอนุโมทนาสาธุนำทั้งนี้ทั้งนั้นขอขอบคุณคนที่มาร่วมทำบุญนำสมหญิงในครั้งนี้เด้อนะฮะเอ่ยซื้อไปบ่ครบก็ต้องขอกราบประทานอภัยจ้า ล่าสุดแก้ว700ใบหมดนะฮะไม่พอโอ้โหแต่ลูกชิ้นของเราเหลืออีกประมาณ20กิโลโอ้โหใครมีถ้วยก็ใส่ถ้วยให้เขาไปเลยจ้าโอ้ยอิ่มบุญครับพี่น้องจ้าน่ารักมากเลยงานนี้นะฮะโอกาสหน้าจะมาอีกพี่จ้า ความทุ่มเทความน่ารักของพี่ลำยองนะฮะทำเองลงมือเองทุกอย่างแม้กระทั่งตำส้มตำนะฮะอันนี้เส้นมะละกอหมดพี่ลำยองก็ลงมาทำเองเลยนะเพื่อพี่น้องประชาชนชาวสระแก้วเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยดูแถวดูแถวนะฮะจากร้านลูกชิ้นของเรานะฮะดูแถวนะฮะ ไม่มีที่อื่นเลยนะฮะดูแถวจ้า ยาวขนาดไหนฮะส้มตำพี่ลำยองน้องเชนเดอะสตาร์หล่อไหมนะ ยาวขนาดไหนวะ น่ารักเราจะไปเอาส้มตำลงทาน มากล้องมา พี่ลำยอง จะให้ไหม เป็นเกียรติมากๆนะฮะร้านเราคุณบุ๋มปนัดดานะฮะมาด้วยนะโอ้ขอบคุณหลายๆนะฮะเราก็ได้ถ่ายรูปไปแล้วด้วยพี่น้องจ๋า น่ารักมากๆพี่เขาน่ารักมากๆแต่ดูแล้วเหนื่อยนะฮะเหนื่อยนะน้องเซนหลบสิน้องเซนว้ายว้ายว้ายหลบ ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคนมาต่อคิวตลอดเลยนะระยะเวลา3 ชั่วโมงนะฮะอยากรู้ไหมว่าเขาใส่อะไร ใส่หอดไข่ไก่บุเจ้าเอ้ยโปวดโพ มารอเอาส้มตำ ลูกสาวคุณเอมี่แม็กซิมสวยมากเห็นไหมคะ คนสวยแจกส้มตำแบบนี้ต้องอร่อยแน่นอนเลย ขอพี่สมหญิงหนึ่งถ้วยค่ะ
เอาอันไหนคะ
เอาไหนก็ได้เอาเลยนี่จะไปฝากที่รัก เซนเดอะสตาร์ น้องเซนเดอะสตาร์
ที่เขายังคนที่เขายังมีมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนวนมาแผ่นดินอีสานว่าบุญว่าไปกันคนกับบ้านเขามาบุญมันก็แค่เกิดการเรื่องการเดินทาง ใครก็มามีเอาสักกันไหมตามคุณไปตลาดระวังระวัง แต่งงานกันต้องมองข้ามทาง